น้องซูมาหาป๊าหน่อยเร็วกระเป๋าที่ผ่อนไว้อะนะเดือนละพันไม่หมดสักที ถ้าวันนี้ช่วยแบบป๊าทำงาน ถ้าขายได้เดี๋ยวป๊าจะมีคอมมิชชั่นให้
วันนี้มีกระเป๋ามาเสนอนะคะ ลูกโกยาเตหลุนค่ะ ใบนี้เป็นลูกยอดนิยมที่โกกำลังตาหังจุดเด่นของเขาคือน้ำหนักเบา และก็ถูกมากค่ะ สามารถใส่ของได้เยอะเหมาะสำหรับเดินทางไปตามที่ต่างๆ มีหลายไซส์ด้วยกัน ตัวนี้เป็นขนาด PM สีเขียวนี่เพสียอดนิยมเขียวเหนียวซับค่ะเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะวัสดุเป็นผ้าทอจากผ้าลินินและผ้าฝ้าย
เคลือบด้วย
เคลือบด้วย
เคลือบ
เคลือบด้วยโพลิเมอร์ทำให้ทนน้ำทนฝนทนฝุ่นดูแลรักษาง่าย ใครที่คิดจะซื้อกระเป๋าขอแนะนำใบนี้รับรองว่ามีสีที่ถูกใจให้เล่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าโกยะมีหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีฟ้า หรือสีเทาถูกใจสีไหน
ก็เข้ามาเลือกซื้อได้เลยค่ะ
เข้ากันมา
ก็เข้ามา
ก็เข้ามาหาซื้อได้เลยค่ะ
โห ข้อมูลแน่นปึกเลยอ่ะ ขายได้แน่นอน
แค่นี้เบเบ้ค่ะ
โอเค เก่งมาก